สวัสดีค่ะช่องเล็ก MYDIEW วันนี้อยู่ช่วง Unboxing MYDIEW แล้วเธอ ถ้าได้ดูจากภาพปกก็จะดูว่าวันนี้เราจะ Unboxing NCT Dream กับ สอง อัลบั้มที่เรา pre-order มาแล้วได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็น Hot Sauce แล้วก็ Hello Future นี่เองก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง Hot Sauce กันดีกว่าว่าอัลบั้ม Hot Sauce นั้นเราซื้ออัลบั้มเวอร์ชันไหนมาบ้าง ซึ่งเวอร์ชันที่เราซื้อมาก็จะแก่สามเวอร์ชันนี้เลยก็จะเป็นเวอร์ชันสีแดง สีเหลืองแล้วสีเขียวเราขอเรียกแบบนี้ง่ายๆแล้วกันนะ แล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ก็เป็นเวอร์ชันนี้เลยเป็นเหมือนซองขนมน่ารักจุกจิกนะเธอ ซึ่งบั้มเนี้ยคอนเซปต์บั้มจะเหมือนทำเป็นเหมือนห่อขนมเห็นไหมแล้วก็เป็นแบบนี้อืมอันนี้ก็คือเป็นฝั่ง Hot Sauce ที่เราซื้อมา ส่วนฝั่ง Hello Future ก็จะซื้อมาสองเวอร์ชันเลยก็คือนี่เลยเวอร์ชันสีส้มกับเวอร์ชันสีฟ้าตามรูปนี้เลยปะน่ารักปะน่ารักจุกจิกมาก ซึ่งการ unboxing รอบนี้ก็จะเป็นการ unboxing แบบว่าดูการ์ด main แล้วการอาจจะไม่ได้เปิดทุกหน้าเพราะว่าของเยอะมาก แต่เราจะมาดูว่าการ์ด main เหล่านั้นน่ะเราจะได้การ์ด main หรือเปล่า อย่างที่คนรู้กันว่า main หลักของเราก็คือน้องแจมินนี่เองตามนี้เลยน้องแจมินตามที่ขึ้นรูปนี้เลย คือเป็น main ลูกรักอีกคนหนึ่งในวงการ Kpop ที่ตอนนี้คือรักมากๆ คือ in love กับน้องแจมินขั้นสุดเลย ส่วน main รองมาของวงนี้ก็จะเป็นน้องมาร์คกับน้องเจโน่แต่จะบอกก่อนค่ะถ้าเปิดบั้มครั้งนี้อาจจะไม่ได้การ์ด main ซึ่งเวลาที่เราไม่ได้การ์ด main เนี้ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ไปแลกกับใครเธอเราก็จะเก็บสะสมในสมุดสะสมเราเนี่ยแหละ มันเหมือนเป็นไดอารี่อะว่าเหมือนเราเคยซื้อบั้มครั้งหนึ่งมา เราได้การ์ดน้องคนนี้คนนั้นคนนู้นอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเป็นไดอารี่ของเราได้การ์ดใครอะก็จะ happy จุกจิกดุกดิกหัวใจแน่นอนเธองั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันฝั่ง Hot Sauce กันดีกว่า ซึ่งอัลบั้ม Hot Sauce เนี่ยจะแกะเป็นบั้มแรกก็คือบั้มนี้เลย ซึ่งเวอร์ชันที่ซื้อมาคือเป็นเวอร์ชันแจมินเวอร์แต่บอกก่อนเลยว่า ถึงจะเป็นเวอร์ชันแจมินเวอร์แต่การ์ดนั้นก็ต้องมีการสุ่มอยู่ดีว่าจะได้การ์ดใครของในเจ็ดคนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มแกะเวอร์ชันนี้กันดีกว่า ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบว่า feel แบบซองขนมอะและด้านหลังก็จะเป็นเหมือน detail แบบว่าถ้าเป็นขนมก็จะเป็นแบบว่าเออส่วนประกอบมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตรงนี้จะเขียนบอกเลยว่าแจมินเวอร์เป็นซีดีแจมินเวอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในดีกว่า ซึ่งแกะออกมาแล้วเราก็จะได้เป็นแบบไหนเอ่ยนี่ ซึ่งแกะมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เป็นกล่องรูปน้องแจมินแบบนี้เลย และด้านหลังก็จะเป็นปกสีแดงแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผ่นนี้คืออะไรที่เขาให้มา แผ่นนี้ก็เป็นโปสเตอร์รูปน้องแจมินนี่เอง ซึ่งเป็นรูปแบบว่าน้องแจมินและข้างหลังพื้นหลังก็จะเป็นรูปพริกอันใหญ่ๆข้างหลังสีแดงเลย เห็นไหมเอ่ย อืม น่ารักจังเลยอ่ะเธอลูกฉันน่ารักมาก งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในของเวอร์ชันแจมินก่อนเป็นยังไงบ้าง โอ้ ซึ่งเปิดมาก็จะเป็นแผ่นนี้เลย เป็นโลโก้แบบ Hot Sauce แบบนี้เลย อืม แล้วนี่ก็จะเป็นภาพข้างในนั่นแหละ คิดว่าการ์ดน่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูดีกว่าเราได้การ์ดใคร ซึ่งเราเลื่อนออกมาก็จะเป็นหน้าแจมินแบบนี้ เป็นรูปน้องแจมินชัดๆเลย แล้วด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ NCT Dream เวอร์ชันที่แบบแดงจ๋ามาก แล้วเปิดมาก็จะเป็น อ๋อ เปิดมาก็จะเป็นเหมือนรูปทุกคนเลยเธอ นี่ไง อ๋อ มีรูปทุกคนเลยเป็นแบบนี้ ฉันชอบนะ มันมีความแบบเก๋ๆอะรู้สึกมันดูเก๋ๆอะเธอ มันน่าเก็บสะสมแล้วข้างหลังอันนี้ก็เป็นน้องมาร์ค แล้วก็จะเป็นเครดิต ด้านนี้เป็นเครดิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็หลังจากเราดึงแผ่นซีดีออกมาเสร็จปุ๊บ ก็จะมีปุ่มลับอยู่ด้านหลังตรงนี้ที่แกะออกมายากมาก บอกเลยว่ายากมาก คือใช้แรงคนเดียวไม่ได้ คืองัดแล้วงัดอีก งัดไปงัดมากลัวหักมาก สุดท้ายเราก็สามารถเปิดออกมาได้เธอ ซึ่งเราเปิดออกมาก็จะได้เป็นการ์ดลับที่อยู่ด้านหลังกล่อง ซึ่งก่อนดูการ์ดลับเรามาดูนี่ก่อนว่าคืออะไร อ๋อ อันนี้ก็เหมือนเป็น เป็นเหมือนชื่อเพลงเฉยๆ เป็นชื่อเพลงอะไรอย่างเงี้ยด้านหน้าด้านหลังเป็นชื่อเพลงต่างๆออกมา เดี๋ยวเราดูกันว่าเราได้การ์ดใครหลังที่แกะนานมาก แกะไปแกะมา <gasps> เธอได้น้องจีซองจ้า น่ารักไหมจ้าเห็นไหมเอ่ย แล้วด้านหลังก็จะเป็นลายเซ็นน้อง อืม น้องเขียนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่านออกไหม เดี๋ยวไปหาแปลในอินเทอร์เน็ตว่ามีใครเคยแปลแบบการ์ดของจีซองว่าจีซองเขียนว่าอะไรแต่ด้านหน้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง น่ารักจุกจิกไหมเธอ น่ารักมากเลยน้องจีซอง แล้วก็หลังจากเราได้การ์ดจีซองมาใบหนึ่งเรามาดูอีกใบหนึ่งว่าเราได้การ์ดใครซึ่งใบหนึ่งเราได้การ์ดของ จีซองอีกแล้วจ้า ได้จีซองสองใบเลยเหมือนการ์ดเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ที่คนแบบรีวิวรีวิวกันเหมือนการ์ดนี้จะเป็นเหมือนการ์ด เอ อาร์ จะมีภาพขยับขยับได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านข้างแล้วกันว่าขยับมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงในนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ โอ้ ซึ่งบั้มนี้เราก็ได้ไปการ์ดจีซองคู่เลยก็คือปกของแจมินนี่เอง งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับบั้ม Hot Sauce บั้มหลักดีกว่าว่าเราได้การ์ด main ใครบ้าง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกับเวอร์ชันสีแดงก่อนดีกว่าว่าบั้มสีแดงเราได้การ์ดใครมาดูดีกว่าเราได้การ์ด main หรือเปล่าซึ่งด้านหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าป่ะถูกต้องแหละ อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้า ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นหน้าน้องแต่ละคนที่แบบว่า die-cut ตัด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 แต่ก็มีความแบบศิลปะ art art อะไรอย่างเงี้ยเธอ นี่คือด้านหลังสีแดงจ๋ามากจ้า ซึ่งเดี๋ยวจะเลื่อนออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็น NCT Hot Sauce อย่างนี้เลยมีเป็นคล้ายๆ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นโปสเตอร์ อันนี้น่าจะเป็น photobook และอันนี้น่าจะเป็นแผ่นซีดีเพลง เดาเอานะ นี่เดาเอา เดี๋ยวเรามาดูทีละอันก่อนแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกับแผ่นโปสเตอร์ก่อนแล้วกันว่าได้โปสเตอร์อะไรยังไง ซึ่งโปสเตอร์ก็ได้เป็นแบบ Special Thanks ก็คืออ๋อแผ่นนี้ก็จะเป็นเป็นมาร์คแจมินเหลินจินแล้วก็เจโน่เขียนใช่ไหม อืม ก็จะน้องๆก็จะเขียนแบบเป็นลายมือด้านหลังเยอะแยะอย่างนี้เลย อ๋อ มันมีสองฝั่ง ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นมาร์คแจมินเหลินจินแล้วเจโน่เขียนความรู้สึกข้างหลังตรงนี้ อันนี้จะเป็นจีซองแฮชานเฉินเลอร์ด้านนี้ โห น้องเขียนกันเยอะมากเลยเธอ เดี๋ยวค่อยไปตามอ่านแล้วกันน้องเขียนว่าอะไรบ้าง ซึ่ง น้องเขียนภาษาเกาหลีล้วนมาก เธอลายมือคือแบบสวยงาม สวยงามจริงๆ นี่ฉันอวยลูกเกินเหตุนะลายมือสวยนะเธอบอกเลย งั้นเดี๋ยวเรามาต่อด้วยโปสเตอร์เธอ ซึ่งโปสเตอร์เปิดมาก็เป็นโปสเตอร์ของ อ่าจีซองจ้า เห็นไหมเอ่ยโปสเตอร์จีซอง ก็คือรู้เลยว่าครั้งเนี้ยบั้มเนี้ยจีซองรักฉันแน่ๆ ฉันคิดว่าฉันต้องได้การ์ดจีซองเยอะแน่ๆเลยนี่คือเดาเอานะ เพราะว่าเรื่องงามยามดีบั้มแล้วจีซองสองการ์ดแล้วเธอ และบั้มนี้เรามาดูดีว่าเราได้การ์ดใคร แล้วเราก็จะได้เป็นสติกเกอร์สีแดงอย่างนี้เลยน่ารักน่ารักมากสีแดง แล้วก็เป็นแบบว่าขวดซอส แล้วก็เป็นรูปไฟรูปมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีเธอ งั้นเดี๋ยวเรามาต่ออ่ะ อันนี้ต่อเลยเธอ ซึ่งอันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เดานะน่าจะเป็นแบบพวกโปสเตอร์หรือโปสการ์ดไหมเดาเอานะ เดี๋ยวเราเปิดดูก่อนนะ อ๋อ มันเป็นการ์ดแบบเป็นโปสการ์ดแบบฉีกฉีกได้เธอแบบแบบสามารถดึงออกมาแล้วไปเก็บในเล่มสะสมได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะมีความแบบเบาบางมาก อุ้ยโธ่น่ารักมากอ่ะ ดีงาม อุ้ยน้องฉันแล้วน่ารัก น่ารักมากเห็นไหมน้องฉันเลอ อืมเราจะเปิดเบาๆอุ้ยน้องมารูปนี้หรอ เปิดเบาๆ เปิดเบาๆ อุ้ยจางนี้น่ารักมากมะเขือเทศ เห็นไหมน่ารักอ๋ออันนี้จะเป็นเหมือนแบบ photobook เห็นป่ะเธอ อันนี้เหมือนจะเป็นกาวแบบว่าอ่อนๆอะสามารถคือสามารถดึงรูปแล้วไปเก็บในเล่มใหญ่ได้เลยอุ้ยอันนี้ทำดีนะทำเก๋นะเธอชอบ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกับอันนี้ดีกว่าว่าเราได้การ์ดใคร และเราก็ได้มาแล้วการ์ดสองใบ เรามาเริ่มกับใบแรกก่อนดีกว่าก็คือเป็นอันนี้นี่ยังไม่เห็นเลยนะ อันนี้จะเป็นเหมือนว่าตอนคาเฟ่ตอนที่น้องเคยมีแบบโปรโมทตอนแรกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอบขนมคาเฟ่เหมือนร้านคาเฟ่กัน เราได้การ์ดคาเฟ่เป็นของ น้องมาร์คได้การ์ดน้องมาร์คคือบอกเลยว่าคาเฟ่คาเฟ่อะ คือเราเห็นคนที่ได้ได้มาคือแบบเป็นเซตที่สวยมากฉันชอบมากเลยนะเอาดีๆ เราได้การ์ดเป็นน้องมาร์คน่ารักอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาต่อไปกับเราได้การ์ดของ อ๋อลายเซ็น <laughs> โอ้ลายเซ็นแต่ยังไม่ได้ดูเลยว่าลายเซ็นใครแป๊บนึงนะ เจโน่ ได้มากับเจโน่บ้างนี้โอ้ยน่ารักให้ดู เราได้การ์ดน้องมาร์คกับน้องเจโน่บ้างนี้ เห็นไหมเอ่ยซูมไหมเออน่ารักมาก แล้วก็ด้านในเล่มนี้มันจะมีความแบบสีสันแบบฉูดฉาดฉูดฉาดจริงเธอดูสิ ให้เปิดดู sample ฉูดฉาดมาก โอ้โห สีสันจัดจ้าน จัดจ้านสุดในย่านนี้โอ้ยเธอฉันชอบนะ มันมีความเหมือนขนมขนมอะดูดิ โอ้ดี ก็คือบั้มนี้แบบสุดฉาดสวยงามมาก งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกับบั้มที่สองที่จะเปิดก็คือบั้มนี้เลยเธอ สีเขียวนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูบั้มสีเขียวกันต่อเลย ซึ่งบั้มสีเขียวด้านหน้าก็จะหน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันจะมีความแบบแปะๆหน่อย ด้านหลังก็จะคล้ายๆกันเป็นแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเลื่อนดูดีว่าข้างในสีเขียวนั้น เราจะได้การ์ดใครบ้าง ซึ่งเลื่อนออกมาก็จะคล้ายกันเลยมีสามอันเลยก็คือเป็นหนึ่ง สอง สามเป็นโปสเตอร์ แล้วก็เป็นแบบว่าเออรูปแบบฉีกๆ แล้วก็เป็นแบบ photobook อะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกับโปสเตอร์ก่อนว่าได้โปสเตอร์ใครแต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มกับโปสเตอร์ก่อนเลยนะ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์เหมือนเดิม เป็นโปสเตอร์แบบน้องๆเขียนๆอะไรเงี้ย เป็นเวอร์ชันสีเขียว เป็นลายมือน้องๆแต่ละคนคล้ายๆกันเมื่อกี้เลย นี่ อืม แล้วเราก็ได้โปสเตอร์ใครนั้นเดี๋ยวเรามาดูโปสเตอร์กันดีกว่าอุ้ยตื่นเต้นเราก็ได้โปสเตอร์ของ เราได้โปสเตอร์แจมินโอ้ น่ารัก น่ารักมาก เก็บก่อนอุ้ยน่ารักมากเลยลูกแม่ และอันนี้ก็เหมือนเดิมเป็นเหมือนเป็น photo photo แบบฉีกๆที่เป็นกาวตรงนี้สันกาว ด้านหลังเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวให้เลือกรูปดูอ้าเปิดมาเจอเจโน่พอดีเลยแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้เลยอืมแจมิน แล้วก็ อ่ะให้ดูอ่ะเฉินเลอร์บอกว่าเวอร์ชันนี้ของเออของเซตเนี้ยเฉินเลอร์น่ารักมาก อืมก็จะเป็นแบบ sample แบบนี้ใครได้มาเออซื้อแฟ้มซื้ออะไรมาใส่น่าจะแบบเก็บสะสมได้สวยมากเลยประมาณแบบนี้งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกับนี่ดีกว่าว่าเราได้การ์ดใครอุ๊ยมันด้านหลังมีอะไรซ่อนอยู่ก็คือสติกเกอร์นี่เองซึ่งด้านหลังมีสติกเกอร์ซ่อนอยู่เธอเห็นปะ สติกเกอร์อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ feel แบบเขียวๆพริกหยวกอะไรอย่างเงี้ยฉันเห็นหลายคนเอาไปแบบว่าแต่งในแบบคล้ายๆเคส iPhone ก็สวยดีนะแบบใส่กรอบอะใส่ที่เป็นเคสข้างหลังอะน่ารักดีเธอเดี๋ยวฉันลองไปทำตามบ้างงั้นต่อมาที่เราจะได้ก็คือเราได้การ์ดใครเราขอเปิดสุ่มดูก่อนโอ้ขอรูดเลื่อนออกมาก่อนโอ้ยเธออันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าขายแอปพลิเคชันของ เอส เอ็ม นี่แหละเราก็จะไม่เปิดดู เรามาดูการ์ดดีกว่าซึ่งเราได้การ์ดของ คาเฟ่คาเฟ่ได้ใครคาเฟ่ได้ใคร จีซองอุ้ยเธอรูปนี้จีซองเด็กมากเด็กน้อยมาก เห็นไหมเอ่ย จีซองแบบเด็กน้อยมากน่ารักมากอุ้ย เด็กน้อยมากแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งเราได้การ์ดของ อู้ เจโน่ เจโน่อุ้ยรอบนี้เจโน่รักฉันนะฉันได้เจโน่แบบสองใบแล้วนะเธอ อืมแล้วด้านหลังจะเป็นลายเซ็นเจโน่ ก็คือครั้งนี้จะเป็นเจโน่กับจีสองที่รักฉันมากฉันก็ได้น้องๆมาครอบครองอยู่กับฉันนี่เองเธอ อืมซึ่งบัมนี้เราก็ได้เป็นเจโน่กับจีซองเธออุ้ยตื่นเต้นมากอ่ะเรามาดู sample ดีกว่าบัมนี้หน้าปกเป็นยังไงบ้างซึ่งบัมนี้ข้างในก็จะมีความแบบเน้นโทนสีเขียวแบบนี้เลย แต่หลายคนน่าจะเห็นกันไปบ้างแล้วแหละเออนี่เจโน่เลยเปิดมาเป็นหน้าเจโน่พอดีเลย อืมให้ดูแบบ sample แต่แนะนำอยากให้ทุกคนแบบซื้อเก็บแบบสะสมนะเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือน first album ครั้งแรกของน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเก็บสะสมไว้อุ้ยมันน่าเก็บสะสมเยอะเธอภาพคือสวยงามมากจริงอ่ะอุ้ยชอบ อืมชอบน่ารัก อืมบั้มนี้ก็คือมีความน่ารักจุกจิกมากสีเขียวงั้นเดี๋ยวไปต่อกับบั้มสีเหลืองกันต่อดีกว่าเธอว่าสีเหลืองเราได้การ์ดใคร ซึ่งด้านหน้าสีเหลืองก็จะหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือด้านหลัง ซึ่งบ้านสีเหลืองจะได้คัดเห็นแบบว่าเป็นตัวคนแบบเยอะๆหน่อยนะ เออหัวไม่ค่อยลอยเหมือนสองบั้มแรกนะหรือฉันคิดไปเอง เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูข้างในก่อนว่าได้การ์ดใครบ้างอ่ะเลื่อนออกมาก่อนเออจะบอกว่ากาวตรงเนี้ยมันแบบแอบติดกับตรงที่เป็นตัวกรอบนะ ดึงยากนิดนึงนี่คือสีเหลืองอันนี้ให้ดูนี่ก่อนได้อ่ะหยิบมาพอดี อันนี้ก็เป็นตัว photo ที่ฉันบอก ชอบเซตเนี้ยเซตนี้น่ารักอ่ะเซตนี้คือแบบมีความน่ารักความเท่ความอบอุ่นเอ้ยน่ารักมาก งั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนโปสเตอร์ได้โปสเตอร์ใครเดี๋ยวเรามาดูโปสเตอร์นี้ก่อน อันนี้ก็จะเหมือนเดิมเป็นแบบว่าข้อความต่างๆของน้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม ข้อความต่างๆของน้อง แล้วเราได้เป็นสติกเกอร์เธอเหมือนเดิมอันนี้เป็นเวอร์ชันสีเหลืองสติกเกอร์จะมีความแบบเหลืองเหลืองหน่อยน่ารักจุกจิกมาก แล้วก็เป็นโปสเตอร์เราดีกว่าเราได้โปสเตอร์ใครตื่นเต้น เราได้โปสเตอร์ของ น้องมาร์ค เห็นไหมเอ่ยแล้วได้เป็นโปสเตอร์น้องมาร์ค จะบอกว่าสร้อยคอน้องมาร์คอันนี้คือแบบยิ่งใหญ่อลังการในงานสร้างจริงๆเธอ คือเป็นเป็นงานเครื่องประดับโชว์เครื่องเพชรคือเพชรน้องมาร์คคือใหญ่มาก อันนี้คือใหญ่มากจริง อ่ะเราเปิดอะไรเสร็จปุ๊บเรามาดูการ์ดดีกว่าว่าเราได้การ์ดใครอุ้ยขอเลื่อนก่อนอู้เจอแล้วมันเป็นการ์ดนี่เอง ล่าคาเฟ่หยิบได้คาเฟ่อีกแล้วโหเจอหยิบเจอคาเฟ่ก่อนตลอด เราได้การ์ดคาเฟ่ของ เจโน่ รอบนี้ก็คือจะเป็นเจโน่กับจีซองรักฉันมากโอ้เราดูการ์ดอีกคนหนึ่งว่าเราได้การ์ดใครซึ่งด้านหลังก็ ยังไม่ทันได้รุ้น แซมิน เสียงไม่ต้องเสียงเบาด้วยได้การ์ดแซมินโอ้ยน่ารักโอ้ลูกแม่ อย่างน้อยลูกแม่ก็มาให้แม่เห็นอ่ะให้ดูลายเซ็นน้องแซมินสีเหลืองหน่อย อืมน่ารักยิ้มกันบานแล้ว ซึ่งบ้านนี้เราก็ได้เป็นเจโน่กับแจมินนี่เองเธอ อืมเห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดู sample ก่อนนะบั้มสีเหลืองหน้าตาเป็นไง อุ้ยเปิดมาก็เจอมาร์คกับเจโน่เลยจ้า ดูสิ แต่บ้านกางเกงสีบานเย็นที่มาก็คือสีเดียวกับเสื้อฉันข้างในเลยวันนี้ก็คือแต่งตัวให้แบบมีความ match จี๊ดจ๊าดแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จี๊ดจ๊าดสุดได้แค่นี้เพราะว่าไม่ได้มีชุดแบบจี๊ดจ๊าดเยอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ โห แฮชานหล่อมาก วิธีสองรูปนี้ดี รูปนี้ดี รูปนี้ดีมาก ดีมากๆอุ้ยหวีดมาก บั้มสีเหลืองเนี่ยสวยนะดูดิ สวยสวยอุ้ยสวยงาม ชอบนะแบบมีการ die-cut แบบพวกสติกเกอร์แปะเข้าไปอู้แจมินรูปนี้คืองานดีมากแจมินรูปนี้คืองานดีมาก อืมแล้วก็จบแล้วก็ฝั่ง Hot Sauce สามเวอร์ชันสามสีโอ้โหเรียงกันอย่างนี้เลยเหมือนไฟจราจรเบาๆคือแบบว่ามีแดงเขียวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยโอ้เธอซึ่งสามเวอร์ชันนี้ที่คนเห็นไปก็จะเป็นการ์ดจีซองบ้างน้องมาร์คบ้างเจโน่บ้างแจมินบ้างก็ได้สี่คนนี้หลักๆส่วนเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน G-Well ก็ได้เป็นการ์ดจีซองสองใบซึ่ง เอ อาร์ ก็ได้ขึ้นไปด้านข้างแล้วว่าหน้าตาการ์ด เอ อาร์ เป็นยังไงเธองั้นเดี๋ยวไปต่อกับเวอร์ชัน Hello Future
Hello future.
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกับเวอร์ชันด้านหน้าก่อนกันเลยอันนี้อ่ะให้ดูด้านหน้าก่อนของเยอะมากคือจับทีไรก็คือของจะทะลักล้นออกมาตลอดอันนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ยด้านหน้า อันนี้ก็คือด้านหลังก็จะเป็นแบบว่ามีความเหมือนทุ่งหญ้าเหมือนทุ่งเทเลทับบี้ไหมเธอน่ารักปะเออเห็นไหมเออน่ารักมากงั้นเดี๋ยวเราจะเลื่อนทั้งอย่างออกมาก่อนที่เราได้มาเราจะได้แบบไปลุ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วเราก็ได้เป็นซองซองจดหมายจากอนาคต Hello Future ซึ่งเราแกะซองไปที่เรียบร้อยแล้วจะมาเลื่อนดูว่าข้างในเราได้เป็นอะไรบ้างเรามาดูกับเวอร์ชันอันใหญ่ก่อนอันนี้น่าเป็นโปสเตอร์ดูกันว่าได้โปสเตอร์ใคร อืมเราได้โปสเตอร์ของ จีซองฉันบอกว่ารอบนี้น้องจีซองรักฉันฉันบอกเราไงว่ามี sense เลยว่าได้จีซองเยอะแน่ๆโอ้โหโปสเตอร์คมชัดมาก ภาพชัดมาก เห็นความหล่อของน้องแบบจริงจังมากเธออุ้ยดีงามอู้ เป็นเหมือนเป็นโพลารอยด์โพลารอยด์เดี๋ยวดูดีกว่าว่าด้านหน้าโพลารอยด์เป็นใครฉันเลอร์ น่ารักเราจะทำท่าอย่างนี้สองนิ้วอย่างนี้ห้าสองนิ้วอืมฉันเลอร์ น่ารักมากเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่าน้องเฉินเลอร์แล้วเราก็ได้เป็นสติกเกอร์อย่างนี้เลยน่ารักมากเป็นสติกเกอร์แบบจุกจิกเออไว้ติดติดเลยอย่างเงี้ย น่ารักอ๋อได้โปสเตอร์สองใบได้โปสเตอร์อีกใบหนึ่งด้วยอีกใบหนึ่งได้โปสเตอร์ใครเรามาเปิดดูดีกว่าอืม ได้เฉินเลอร์อืม เห็นไหมเอ่ย เธอโปสเตอร์คือคมชัดมาก คมชัดมากคือสวยมากอยากสะสมครบทุกคนเลยอะโปสเตอร์เนี้ย สวยมากสวยจริงๆอะเรามีการ์ดสองใบอะยังมองไม่เห็นมีสีแดงกับสีเหลืองเราดูการ์ดสีเหลืองก่อนดีกว่าได้การ์ดใครนะ ได้น้องมาร์คอืมอ่ะให้ดูใกล้ๆได้น้องมาร์ค อืมได้การ์ดน้องมาร์คข้างหลังจะเป็นลายเซ็นน้อง แล้วก็ได้สีแดงได้เป็น ได้เฉินเลอร์โอ้เห็นไหมเอ่ยอืม แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ยบั้มนี้ก็คือได้เป็นเฉินเลอร์กับน้องมาร์กนี่เองเธอน่ารักมากส่วนตัวบั้มในคือใหญ่มากเธอบอกเลยว่าบั้มนี้ใหญ่มากแบบใหญ่เหมือนหนังหนังสืออะเหมือนหนังสือที่เป็นแบบ photobook จริงจังใหญ่ๆอะซึ่งเปิดมาด้านในก็จะมีความแบบ สีสันพาสเทลมาก ชอบ ชอบมาก คือตอนที่ดูโปสเตอร์คือตอนที่ดูแบบภาพ teaser มา คือชอบเซตนี้มาก เซตนี้คือสวยมาก อบอวลไปด้วยหัวใจมากเธออะเซตนี้ก็สวยเธอ เซตนี้จะเป็น art art เป็นเหมือนแบบภาพวาดศิลปินอะไรอย่างเงี้ย คืองานดีมาก อุ้ยแฮชานอาจารย์ น่ารักมาก อืม โอ้ น้องมาร์คแซมิน น้องมาร์คแซมิน oh my god น่ารัก อันนี้คือสุ่มเปิดนะเธอ โอ้ ด้านล่างตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นโปสเตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ครบทุกคนเลยเห็นไหม อืม ก็คืออบอวลไปด้วยหัวใจจริงเธอ น่ารักมากโอ้ยหลันจิ้นเจจีซองน่ารัก อ่ะ เราดูเวอร์ชันนี้เสร็จปุ๊บเราดูอีกเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันนี้ต่อดีกว่าเธอ มาดูดีกว่าว่าเวอร์ชันนี้ได้ได้การ์ดใคร ซึ่งด้านหน้าเวอร์ชันนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย จะเป็นแบบว่าความเป็นแบบเขาเรียกว่าฝันฝันแบบว่าทุ่งทุ่งมีความแบบการ์ตูนการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยด้านหน้า และด้านหลังก็จะเป็นแบบ feel แบบ ยู เอฟ โอ อย่างนี้เลยเห็นไหมเอ่ยน่ารัก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาของข้างในออกมาก่อนซองจดหมายจากอนาคต ซึ่งตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์รูปโลก เดี๋ยวเรามาแกะดีกว่าซองนี้จะได้เป็นการ์ดใครบ้าง ซึ่งแกะออกมาแล้วเธอ ตื่นเต้นมาก ขอดึงทุกอย่างออกมาก่อน เราจะเริ่มจากโปสเตอร์แผ่นนี้ก่อนดีกว่าว่า เราได้โปสเตอร์ใครจากแผ่นนี้ ตื่นเต้นมาก ขอเลื่อนก่อน ได้น้องมาร์ค เห็นไหมเอ่ย คือเราชอบมากอ่ะ มันมีความเป็นแบบ ชัดมากอ่ะ มันเป็นโปสเตอร์ที่สวยชัดมากอ่ะเธอ แต่ทุ่งหญ้าข้างหลังต่างๆ มันดูเข้ากันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ดีงาม หล่อมาก เดี๋ยวเรามาดูโปสเตอร์อีกใบหนึ่งก่อนได้โปสเตอร์ใคร เฮ้ยตื่นเต้น ได้เฉินเลอร์ รู้สึกว่าจะได้น้องมาร์คกับเฉินเลอร์เป็นเซตกันเลยนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ว่าการ์ดจะได้เป็นน้องมาร์คกับเฉินเลอร์เพราะเป็นเซตเซตกันมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่คือหน้าเฉินเลอร์เธอภาพชัดมาก เห็นเป็นลายเส้นผมเฉินเลอร์แบบเส้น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 คือแบบ อุ้ยสวยงามมาก detail ดี detail ภาพสวยมาก อุ้ยอยากได้ครบทุกคนเลยอะแต่คือ เอส เอ็ม จะมีขายไหมครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอยากได้งั้นเราได้เป็นโพลารอยโพลารอยโพลารอยได้โพลารอยใคร เรามาเปิดดูดีกว่าได้โพลารอยใคร ได้เจโน่ โพลารอยได้น้องเจโน่ อื น่ารักอ่ะ อันนี้ก็ได้เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์เหมือนเดิม สติกเกอร์ อย่างนี้ อ่ะ แล้วการ์ดก็จะมีสองใบเหมือนเดิมเป็นสีฟ้ากับสีแดง เรามาดูสีฟ้าก่อนว่าได้ของใคร จีซอง ฉันบอกเลยว่าครั้งนี้จีซองรักฉัน ฉันได้การ์ดจีซองเยอะมากนะ เอาดีๆ แล้วด้านหลังก็จะเป็นลายเซ็นน้อง ลายเซ็นน้องจะมีตรงนี้เหมือนแบบ เหมือนลูกเจี๊ยบอะเห็นไหมเหมือนลูกเจี๊ยบเลย หรือฉันคิดไปเอง แล้วก็การ์ดสีแดงเราได้ จีซอง ฉันบอกเลยว่าบั้มเนี้ยจีซองรักฉัน ฉันได้จีซองแบบติดติดกันหลายใบมาก อืมน้องจีซอง ใส่แว่น แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Hello Future น่ารักอ่ะ ให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวเรามาเปิด sample เล่มนี้ดีกว่าว่าข้างในเรื่องนี้ภาพมันจะเป็นยังไง ซึ่งดูแบบโอ้เปิดมาก็เจอเหรินจิ้นที่แบบ หล่อมาก เซตเนี้ยถ้าเป็นเซตที่เป็นแบบเสื้อขาวกางเกงดำเซตนี้ทุกคนคือแบบหล่อเท่มากเธอ อุ้ยเจโน่รูปนี้ดีมาก หนุ่มดอกไม้ อืม โอ้งานดีมากอ่ะโอ้ยน้องจีซอง น่ารักอ่ะ อันนี้เหมือนสุ่มเปิดอ่ะ เจอหน้าใครก็แบบหยิบออกมาหมด โอ้น้องมาร์ค ดีงามมากอ่ะให้ดูหน้าเมนบ้างนะ ให้ดูหน้าเมนบ้างแจมิน เธอ ภาพนี้คือดีอ่ะ สวยมากอ่ะ ชอบอ่ะ อยากเปิดดูทุกหน้าเลยนะ แต่แบบด้วยความที่เปิดของเยอะมากอ่ะ คือเวลาก็จะแบบกินเยอะมาก จะบอกว่าบั้ม Hello Future สองอันนี้คือแบบ ภาพสวยมาก แนะนำใครเป็นแฟนคลับ NCT ซื้อสองเวอร์ชันนี้สองบั้มนี้สวยมาก คือ photobook ข้างในน่าสะสม น่าเก็บไว้จริงๆเธอ ภาพสวยมาก แล้วก็โปสเตอร์ของเซต Hello Future อะภาพสวยมาก อยากเก็บของทุกคนเลยอะคือแบบภาพดีมาก คิดว่า เอส เอ็ม น่าจะมีการวางขายต่อป่ะอันนี้ไม่แน่ใจ แล้วละคลิปนี้ก็จบแล้วเธอการเปิดบั้มดูการ์ดเมนของ Hot Sauce และ Hello Future สรุปก็คือ ได้การ์ดแจมินมาใบเดียวเนอะแต่ได้การ์ดน้องคนอื่นมาคือน่ารักหมดจุกจิกดุกดิกมาก ถ้าใครเป็นแฟนคลับเด็กดีเมย์บอกเลยว่าการซื้อบั้มทั้ง Hot Sauce ทั้ง Hello Future บอกเลยว่าดีงามมาก น่าเก็บสะสมมาก เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องดรีมบอกเลยว่าสองบั้มนี้ควรค่าแต่การเก็บสะสมแน่นอนเพราะว่าภาพสวยมากทั้งสองเวอร์ชันทั้ง Hot Sauce ทั้ง Hello Future บอกเลยว่าถ้าเธอเก็บมาจะมีความสุขมากๆเลยเธอไว้เปิดดูก่อนนอนฝันดีแน่นอนเธอ เพราะฉะนั้นก็หมดแล้วการ unboxing สุ่มดูการ์ดเมย์ตอนคลิปหน้าจะ reaction วงไหนหรือจะ reply เพลงอะไรหรือว่าจะ unboxing อะไรอีกนะ ก็อย่าลืมติดตามในสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากช่อง Make MYDIEW ด้วยนะเธอ
뚜뚜루뚜 빠빠빠.